เราเห็นลุงเจี๊ยบแวบๆแล้วครับ เจี๊ยบครับลุงเจี๊ยบมาแล้วครับลุงเจี๊ยบมาแล้วครับนี่ฮะ ลุงเจี๊ยบมาแล้วครับเพื่อนๆ เราจะเห็น2 ตอน 6.5 กันนะครับ โอ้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  ว้าวว้าวสไลด์มาเลยครับสไลด์มาเลย วู้
Here we go.
เราเห็นลุงเจี๊ยบแวบๆแล้วครับ เจี๊ยบครับลุงเจี๊ยบมาแล้วครับลุงเจี๊ยบมาแล้วครับนี่ฮะ ลุงเจี๊ยบมาแล้วครับเพื่อนๆ เราจะเห็น2 ตอน 6.5 กันนะครับ โอ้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  ว้าวว้าวสไลด์มาเลยครับสไลด์มาเลย วู้ ลุงเจี๊ยบอ่ะโอ้โหลุงเจี๊ยบเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้สุดยอด โอ้ลุงเจี๊ยบเล่นอะไรให้เราดูกันเมื่อสักครู่นี้ นั่นน่าดูลุงเจี๊ยบครับลุงเจี๊ยบเล่นอะไรแล้ว โอ้โอ้นี่ครับคุณผู้ชม โอ้โหเอาแล้วครับนี่ครับลุงเจี๊ยบครับลุงเจี๊ยบ นี่ครับลุงเจี๊ยบครับลุงเจี๊ยบ โอ้โหสุดยอดตกใจเลยเมื่อสักครู่นี้ วู้วู้วู้ ลุงเจี๊ยบครับลุงเจี๊ยบครับ ว้า สุดยอดสุดยอดมีดีให้เราดูครับ <laughs> เอาแล้ว ใครอยากจะละลายซับมาหาลุงเจี๊ยบได้ครับ ใครอยากจะละลายซับนะให้ลุงเจี๊ยบขับครับ <laughs> เขาว่ากันว่ากันครับ ลุงเจี๊ยบนะเป็น <laughs> นักขับที่ชอบละลายซับอยู่แล้วครับ